งามถิ่นทะเลของไทย ร้อยลำเรือแล่นไป ใจผูกพันใจร้อยใจ รัก ห่วงท้องทะเลสุดห่วง
เรือไทยชั้นไหนให้ใครดูหมิ่น แผ่นดินไม่ไร้ลูกไทยเจ็บสวง เธอกูจะยืนฝืนทนจนสุดดวงเรือไทยไฟ ทั่วศักดิ์ศรีราชนาวีไทย นี่คือน้ำคิดแท้ของอาภาก
นายพลเรือเอก พระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องคมนตรี เสนาบดีกระทรวงทหารเรือ ประชวรพระโรคไข้พิษ สิ้นพระชนม์ณสถานที่แห่งนี้ พระชันษาได้ 42 ปีกับ 5 เดือน นับเรียงปีได้ 44 ปี นับจากวันนั้นจนถึงบัดนี้ นับปีได้ 99 ปีวันสิ้นพระชนม์ ขอเชิญชวนทุกท่านณสถานที่แห่งนี้ ร่วมกันตั้งจิตมั่น อธิษฐานรำลึกถึงพระเกียรติคุณ และพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านโดยพร้อมเพรียงกัน ได้ร่วมประกอบพิธีเปิด อนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่ต้นหูกวางณหาดทรายรีจังหวัดชุมพร ขอได้เรียนเชิญณบัดนี้
ร้อยใจ รัก ห่วงท้องทะเลสุด
จัดสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อเทิดพระเกียรติ ในโอกาสครบรอบ 100 ปีการสิ้นพระชนม์ ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณหาดทรายรีแห่งนี้ ด้วยการสร้างกระโจมไฟกรมหลวงชุมพรหาดทรายรี เพื่อเป็นที่หมายนำทางของชาวเรือ เทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพด้านกิจการทหารเรือ และเรือนหมอพรหาดทรายรี เพื่อเป็นที่ทำการรักษาพยาบาล ทั้งแผนปัจจุบันกรรม และแผนโบราณกรรม เทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพด้านการแพทย์ โดยกำหนดพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อเริ่มโครงการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ ในปีครบรอบการสิ้นพระชนม์ที่หาดทรายรีปีที่ 99 และมีกำหนดแล้วเสร็จสามารถประกอบพิธีใช้งานอย่างเป็นทางการได้ภายในวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นวันที่ครบรอบ 100 ปีการสิ้นพระชนม์ณหาดทรายรีแห่งนี้ เพื่อรับมอบจากผู้บัญชาการทหารเรือนำไปประดิษฐานตามความตั้งใจในการสร้างกระโจมไฟแห่งนี้ต่อไปครับ
พระเบสมอพลันออกสันดอนไป พลัดไปเกาะสีชังจนกระทั่งกระจงไฟ เที่ยวหาข้าศึกมิได้นึกจะกลับมาไหน ถึงตายตายไปตายให้แก่ชาติของเรา พวกเรา รู้เจ็บแล้วต้องจำ ลับดาบไว้พลางช้างมันยอดกาบจะนำสยามเป็นชาติของเราธงธงเสาชักขึ้นทุกครั้งถึงตายตายดีตายให้แก่ชาติของเรา วันไหนร่วงโรยดาวโรยตก เราจงสู้ตายเป็นหมู่เพื่อชาติไทย
ศักดิ์ศรีราชนาวีไทย ปวงธงช้างกลางฟ้าเด่นตาสนานามไว้ ผู้ไทยตราบจนฟ้าดินสิ้น